ทันข่าวทันเหตุการณ์กดติดตามทั้ง Facebook และ YouTube ข่าว 3 TV เอาไว้เลย อย่าลืมกดเพิ่มเพื่อนในไลน์เพื่อพูดคุยกับข่าว 3 TV ไม่ว่าจะเป็นข่าวสารสวัสดิการแห่งรัฐ เงินอุดหนุนเด็ก ผู้พิการ เงินเกษตรกร หรือมาตรการต่างๆที่รัฐบาลอัปเดตและช่วยเหลือประชาชน หรือติดต่อโฆษณากับข่าว 3 TV ได้แล้วที่ LINE แอดสามารถสแกน QR Code ข้างหน้าคลิปนี้ได้เลย หรือจะกดที่ลิงก์ข่าว 3 TV หรือจะค้นหาเพื่อนแล้วพิมพ์คำว่า @782EFLUL แล้วเพิ่มเพื่อนกับข่าว 3 TV ได้เลยนะครับ
สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านด้วยนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับ ผมก็จะมาพูดถึงเกี่ยวกับเรื่อง ข่าวลือเยียวยาลงทะเบียนหรืออะไรก็แล้วแต่ต่างๆนะครับ ที่เป็นการแจกเงินต่างๆนะครับผมไม่ว่าจะ 5,000 15,000 ลงทะเบียนรอบ 2 หรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ จะมาชี้แจงแล้วก็จะมานำเสนอข้อมูลตรงนี้ให้ลึกลงไปอีกนิดนึงนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ผมต้องบอกตรงนี้ก่อนเลยเนาะ ใครที่ พร้อมจะรับฟัง ข่าวสารเนื้อหาเกี่ยวกับเรื่องการเยียวยาตรงนี้นะครับ ว่าจริงหรือไม่จริงเท็จหรือไม่เท็จบิดเบือนหรืออะไรก็แล้วแต่ อาจจะมีคำพูดที่อาจจะ ระแคะระคายบางท่านนะครับ อาจจะไม่ชอบอาจจะไม่เข้าหูนะครับ ก็ เลื่อนผ่านไปได้เลยนะครับ ผมบอกตรงนี้เลยนะครับผมเพราะข่าว3ทีวีก็เกาะติดสถานการณ์เกี่ยวกับเรื่องนี้มาอย่างยาวนานนะครับ ผมก็จะนำเสนอข้อมูลที่เป็นความจริงให้กับพ่อแม่พี่น้องได้รับฟังนะครับ ก็เข้าเรื่องเลยแล้วกันครับผม ก็ มีหลาย เรียกว่า หลายเว็บไซต์หลายข่าวเลยเนาะ หรือบาง แหล่งข่าวอย่าง Channel YouTube นะครับผมขอไม่เอ่ยถึงนะแต่จะเรียกว่า Channel แล้วกันเนาะช่อง YouTube นะครับ ก็มีหลายช่องเลยนะครับที่ ลงข่าวเกี่ยวกับ แจกเงินเยียวยาเพิ่มนะครับผม 5,000 บาทต่ออีก 1 เดือน หรือ ด่วนล่าสุดแจก 15,000 บาทพรุ่งนี้ หรืออะไรก็แล้วแต่นะครับที่เป็นคลิปวิดีโอเกี่ยวกับพาดหัวข่าวที่ แทรกเนื้อหาเข้ามาตรงแบบ ทำแค่หน้าปกตรงเนี้ยนะครับ ก็ทำให้พ่อแม่พี่น้องหลายคนหลายท่านนะครับหน้ามืดตามัวนะครับผมแค่เห็นปกคำว่ามีตัวเลขเงินเข้าไปแล้วเนี่ยเฮ้ย 5,000 ไม่รู้ว่าอะไรก็แล้วแต่เห็นตัวเลขก่อนอ่ะ 5,000 15,000 วันนี้ด่วนล่าสุดเช็คแล้ว นะครับแค่เห็นตัวเลข ดิ่งเข้าไปเลย ดิ่งเข้าไปกดเข้าไปฟังแล้วสรุปเป็นไงพอกดเข้าไปฟังแล้วนะครับ สุดท้าย อะไรก็ไม่รู้ไม่ตรงประเด็นไม่ตรงกับเนื้อหาที่เขาพาดเอาไว้ แล้วสุดท้ายพ่อแม่พี่น้องหลายท่านนะครับผมก็ได้ไปอ่านนะหลายคอมเมนต์เลยนะ ก็ไปคอมเมนต์ ด่าเขา ติเขานู่นนี่นั่นบ่น ระบายนะครับผม ก็ตรงนี้ผมอยากจะบอกพ่อแม่พี่น้องนะครับว่า เช็คดูดีๆนะครับผมเวลาจะทำอะไรนะครับอย่าให้ ไอตัวเลขหรือแค่เงินเนี่ยหน้ามืดตามัวนะครับ ไม่ใช่อยู่จะคลิกคลิกอย่างเดียวเข้าไป แล้วสุดท้ายก็ไปด่าเขาไปบ่นเขานะครับว่าอย่างงู้นอย่างนี้ตอบมาสักทีเมื่อไหร่จะเยียวยานะครับผมตอบให้ตรงนี้เลยนะครับ เงินเยียวยา 5,000 บาทนะครับ 15,000 บาท รวมทั้งลงทะเบียน หรืออะไรก็แล้วแต่นะครับผม ยังไม่มีนะครับผม ไม่มีนะครับผม ไม่มีเลยนะครับโครงการอะไรก็แล้วแต่ตอนนี้ไม่มีนะครับ หมดลงแล้วครับทุกโครงการนะครับ ดูคลิปวิดีโอก่อนๆผมได้ครับผมลงไว้หมดแล้วนะครับผมเอาเนื้อหาจากที่ท่านสสหลายๆท่านเนี่ย ที่ในประชุมเนี่ยเอามาเป็นคลิปวิดีโอจากปากของเขาเลยนะครับฟังจากปากของเขาเลยนะครับ เนี่ยจะเยียวยาอะไรต่อกู้เงิน1 ล้านล้านแต่แก้ปัญหาไม่ตรงจุดเนี่ยท่านสสสุทินเขาก็ ถามจี้ถาม รัฐมนตรีการคลังเลยนะครับผม ไม่ใช่รัฐมนตรีการคลังสิเป็น นายกรัฐมนตรีเลยครับผมแต่ว่าวันนั้นน่ะในวันนั้นรัฐมนตรีหรือท่านประยุทธ์คุณประยุทธ์ลุงตู่เนี่ยเขาไม่ได้มาเขาส่งตัวแทนมานะครับผมเป็นรัฐมนตรี การคลังมาตอบนะครับผมเขาก็ได้ตอบอย่างชัดเจนแล้วนะครับว่า หมดเยียวยาแล้วนะครับตอนนี้ไม่มีโครงการอะไรแล้วนะครับไม่เหลือโครงการอะไรแล้วนะครับไม่มีเยียวยาอะไรแล้วจะมีก็อยู่ก็แค่ เงินเยียวยาสำรองเท่านั้นนะครับ เอ้างงอีกเงินเยียวยาสำรองคืออะไรล่ะจะสำรองไว้ทำไมทำไมไม่จ่าย ก็คลิปวิดีโอนี้อีกทีครับเนี่ย จะเยียวยาต่อหรือไม่เยียวยารูปแบบใดคลิปนี้ ก็ชี้แจงไว้อีกแล้วนะครับผมจากปากของท่านเองสุทินแล้วก็ กระทรวงการคลังนะครับผมขอเรียกเป็นรองนะเป็นตัวแทนนายกแล้วกันนะครับเขาก็ได้มาตอบชี้แจงแล้วก็คือ ถ้าเกิดว่าโควิดเนี่ยมันระบาดรอบ2เนี่ยนะครับที่เป็นข่าวอยู่ตอนเนี้ย ถ้าโควิดมันระบาดรอบ2เนี่ย ไอ้เงินส่วนตรงเนี้ยเงินที่เขากู้มาเนี่ยหรือสำรองเนี่ยเขาก็จะเอามาใช้จ่ายในการเยียวยาต่ออีกรอบ ถ้ามันเกิดเยียวยาถ้ามันเกิดระบาดรอบ2นะ เขาย้ำอย่างนี้ชัดเจนเลยนะเขาพูดชัดเจนเลยนะถ้ามันระบาดรอบ2เขามีเงินเยียวยาตรงนี้แน่นอนเขาก็จะเอามาใช้ แต่ถ้าไม่ใช้อันนี้เขาก็จะไปใช้อะไรในรูปแบบต่างๆหรือพัฒนาเยียวยาโครงการอื่นอะไรก็แล้วแต่ของเขาก็รอทางครม.หรืออะไรแล้วแต่อนุมัตินะครับ โอเคเคลียร์ตรงนี้ชัดเจนนะครับ แต่ว่า ก็มีพ่อแม่พี่น้องหลายคนผมไปเห็นคอมเมนต์นะเวลาผมอัพคลิปวิดีโอ YouTube อะไรเนี่ยผมก็กระจายข่าวสารแชร์ไปต่างๆนะครับบอก หลายกลุ่มเลยเนาะไม่ใช่หลายกลุ่มก็เป็นกลุ่มข่าว3ทีวีนะครับจะมีทั้งหมดอยู่4กลุ่มก็ไปหากันได้เข้ามารับฟังข่าวสารได้กันตรงนี้ก็คือ ผมเห็นคอมเมนต์มาคอมเมนต์นะเขาบอกว่าอะไรนะ เงินกู้ที่สำรองมา จะเอามาใช้สำหรับ การระบาดรอบ2ใช่ไหมคะลุ้นลุ้นลุ้นโอ้โหผมนี่ขึ้นเลย คือพ่อแม่พี่น้องบางท่านนะครับยังไม่เข้าใจนะครับว่า ไอเงินเยียวยาไอการระบาดรอบ2เนี่ยคือท่านอยากให้มันระบาดรอบ2จริงเหรอผมถามหน่อยนะใครฟังมาถึงตรงนี้คอมเมนต์หน่อย คือคุณอยากให้มันระบาดรอบ2เหรอเพื่อจะไปเอาเงินเยียวยาตรงเนี้ยเหรอ มันคุ้มเหรอ ผมว่าไม่นะครับ อย่าหน้ามืดตามัวนะครับผมอย่าเห็นแค่เพียงตัวเลขนะครับ ก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้ผมย้ำก่อนหน้านี้แล้วนะ อาจจะมีระแคะระคายฟังไม่เข้าหูบ้างเลื่อนผ่านได้เลยนะครับตรงนี้ผมมาชี้แจงให้ฟังนะครับสำหรับพ่อแม่พี่น้องคนไหนนะครับผมที่ยังหน้ามืดตามัวนะครับที่จะรอหวังเงินเยียวยา 5,000 15,000 ลงทะเบียนนู่นนี่นั่นนะครับผม ไม่มีครับไม่มีแล้วหมดแล้วครับผม ไปย้อนฟังคลิปผมดูได้ทั้งอาทิตย์ที่ผ่านมานี้นะครับเนี่ย4วิดีโอคลิปล่าสุดนี้ดูได้เลยหรือจะอะไรก็แล้วแต่ก่อนๆนะครับ ไม่มีแล้วนะครับจะมีแต่ก็แค่พม.นะครับพม.คืออะไรพม.คือ กระทรวง พัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะครับก็คือเขาจะช่วยเหลือ คนที่มีความเดือดร้อนจริงๆนะครับติดต่อพม.ไปได้เลย หน่วยงานพม.นี้จะช่วยเหลือนะครับจะเยียวยาทั้งในรูปแบบของเงินและสิ่งของนะครับผมติดต่อไปได้แต่ว่าเขามีการตรวจสอบจริงๆนะว่าพ่อแม่พี่น้องหรือท่านเนี่ยเดือดร้อนจริงๆหรือเปล่าถ้าเดือดร้อนไม่จริงก็ไม่ได้รับนะครับในส่วนตรงนี้นะครับ โอเคเดี๋ยวมาดูตรงนี้นิดนึงนี่ก็คือ จากเว็บไซต์ Anti Fake News นะครับอันนี้เป็นเว็บ Official ทางของรัฐบาลเลยเนาะเนี่ยเขาก็บอกว่า ศบคนะครับแจ้งเพิ่มเงินเยียวยาเราไม่ทิ้งกันต่ออีก1เดือนหรืออะไรก็แล้วแต่ที่เขาว่ามีต่อ1เดือนต่อ2เดือนต่อ3เดือนเยียวยาเพิ่ม 5,000 15,000 นะครับ เป็นข้อมูลเท็จทั้งหมดนะครับมันไม่มีแล้วครับมันจบลงไปแล้วนะครับผม แจ้งไว้ตรงนี้เลยนะครับผมขอไม่อ่านซ้ำนะครับ เพราะผมอ่านไปแล้วนะครับ เอาง่ายๆก็คือ มันไม่มีมันเป็นข่าวปลอมข่าวบิดเบือนข่าวไม่จริงนะครับ ไม่มีแล้วเยียวยา นะครับไม่มีแล้วจบแล้วหมดแล้วนะครับจะมีแต่ก็แค่ เงินสำรองนะครับที่กู้มาเฉยๆนะครับเอาไว้รอมันระบาดรอบ2แต่ อย่าให้มันระบาดเลย โอเค พูดวนไปวนมาแหมพูดแล้วโมโหนะครับ ก็ สำหรับไอ้ที่ว่า มันจะระบาดรอบมันมีข่าวมันจะที่มันก็มีข่าวมาใช่ไหมพ่อแม่พี่น้องหลายคนก็เฮ้ย เมื่อวันสองวันนี้ที่ผ่านมาเนี่ย มันมีข่าวออกมาแล้วนะเว้ย ว่าระบาดรอบ2แล้ว2รายติดเชื้อ2รายเนี่ย โอเคเนี่ย เขาก็สรุปออกมาให้ฟังแล้วนะครับทางโรงพยาบาลนะครับ ก็คือ เคสแรกโอกาสติดเชื้อในประเทศน้อยมากนะครับผมก็คือคนแรกนะครับ เพราะเป็นซากเชื้อที่ตายแล้วหรือพบ ชิ้นส่วนพันธุกรรมทั้ง2เคสไม่ได้ให้ยารักษาส่วนเคส2รอตรวจสอบอย่างละเอียด ก็คือเอาง่ายๆไอ้ข่าวโควิดที่จะระบาดรอบ2 2-3 วันที่ผ่านมาเนี่ยที่มีข่าวนะ โอกาสมันน้อยมากๆครับผมที่ จะมีการระบาดนะครับผมเพราะว่า มันเป็นขออภัยครับมันเป็นซากเชื้อโควิดที่ตายไปแล้วนะครับผม มันไม่สามารถแพร่เชื้อได้ พบมีอุณหภูมิคุ้มกันคนใกล้ชิดไม่มีความเสี่ยงนะครับ ทางโรงพยาบาลเขาชี้แจงอย่างนี้ชัดเจนเลยนะครับพ่อแม่พี่น้องหลายคนก็ ไม่ทราบไม่ได้ติดตามข่าวอะไรตรงนี้ก็ตื่นตระหนกโหวกเหวกกันไปนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็น่าจะยาวละ ก็จะมาสรุปสั้นๆง่ายๆเลยกันสำหรับท้ายคลิปนี้ นะครับไอ้ที่ว่า เยียวยา 5,000 15,000 บาทหรือเยียวยาอะไรก็แล้วแต่นะครับไม่มีจริงลงทะเบียน ต่อพรกฉุกเฉินหรืออะไรก็แล้วแต่ยังไม่มีความจริง มีแค่ขอไปครับ มีแค่ข่าวจะต่อพรกฉุกเฉินไปอีก1เดือนตอนนี้เป็นข่าวจริงแค่ข่าวเดียวนะครับ เยียวยาเพิ่มไม่มีแล้วหมดแล้วเงินอะไรก็แล้วแต่ไม่มีแล้วนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ ก็ขออภัยนะครับจากคำพูดบางคำพูดอาจจะไม่เข้าหูหลายท่านเลยนะครับ ก็ใครที่ฟังมาถึงนี้ก็ขอบคุณนะครับ ก็ขอให้ รับข่าวสารดีๆนะครับ ก็สำหรับวันนี้สวัสดีครับ